ครับสำหรับแฟนฟุตบอลโดยเฉพาะสาวกบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์พร้อมกิจกรรมเร้าใจลุ้นรับของรางวัลมากมายครับเพียงค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือจะสแกน QR Code ก็ได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดเลย
สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียกอติดบาร์เซโลนานะครับมาอัปเดตข่าวสารกันในวันนี้วันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 ครับก็เอาข่าวสารที่สำคัญสำคัญเอามาฝากเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าครับก็ขอนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง Line @cth123 หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 029841812 ต่อ 3 อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับรวมไปถึง Line แอดของผมเองนะครับก็ใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะแล้วก็มีกลุ่ม Exclusive ด้วยนะครับให้ทัศนะฟันธงสกอร์ฟุตบอลที่น่าสนใจก็แอดเข้ามาได้นะครับ @KWANFCB นะครับหรือว่าจะเข้าไปสแกน QR Code ในคลิปวิดีโอนะช่วงต้นคลิปก็ได้ ข่าวสารของเราวันนี้ครับแน่นอนเป็นเรื่องอื่นไม่ได้นะครับนอกเสียจากอนาคตของกีเก้เซเตียนหลังจากที่เกมล่าสุดแพ้โอซาซูน่า1-2 แล้วก็ทำให้แชมป์ลีกฤดูกาลนี้ตกเป็นของเรอัลมาดริดอนาคตของเซเตียนเนี่ยถูกนำมาหยิบยก นำมาพูดถึงว่าเขาจะได้ดำรงตำแหน่งนะผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาต่อไปหรือเปล่าโดยเมื่อวานนี้ครับ ทางโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยมีการนัดพูดคุยกับเซเตียน นะแล้วก็ประชุมกันเป็นเวลานานกว่า2ชั่วโมงผมก็ ติดตามมาตลอดตั้งแต่ช่วงเย็นนะไล่ไปจนถึงช่วงหัวค่ำแล้วก็ ประชุมเสร็จเนี่ยช่วงดึกๆนะของเวลาที่สเปนนะครับก่อนที่จะได้ข้อสรุปคือกีเก้เซเตียนจะยังคงเป็นผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาต่อไปอย่างน้อยเนี่ยคือจนจบยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับค่อยมานั่งประเมินผลงานกันอีกครั้งหนึ่ง รายละเอียดของข่าวบอกว่าบอร์ดบริหารเนี่ยยังคงให้โอกาสเซเตียนได้ทำหน้าที่นี้อยู่โดยจะไม่ใช้การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นนะครับหรือว่ารีบด่วนตัดสินใจจนเกินไปเดี๋ยวรอประเมินผลงานก่อนหลังจากจบฤดูกาลคือไม่อยากให้มันเกิดการปลดผู้จัดการทีมกลางซีซั่นหลายคนอาจจะไม่ค่อยพอใจ วิธีการทำทีมของเซเตียนนะครับมีหลายๆอย่างที่ดูขัดใจแฟนนะทั้งการเปลี่ยนตัวทั้งการ ไปผูกขาดกับผู้เล่นระดับซีเนียร์ไม่กล้า drop ซัวเรสอะไรต่างๆนานาพวกนี้แต่ว่าทางบอร์ดบริหารยังคงมองว่าเซเตียนเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีฝีมือนะถ้าวัดถึงเรื่องของฟุตบอลผมเชื่อว่าทีมบริหารหรือว่าทีมสตาฟโค้ชหลายๆคนเนี่ยได้เห็นวิธีการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างแปลกใหม่ที่เซเตียนนำมาสู่บาร์เซโลนาเราเองเนี่ยก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับคือรายละเอียด วิธีการเล่น ภายในเกม ดีขึ้นอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยจากในยุคของเอเนสโต บอเวเดหลายๆอย่างดีขึ้นนะวิธีการต่อบอล วิธีการยืนของนักเตะ นะครับการ ออกบอลจากเชิงลึกโดยเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูที่เป็นเหมือนกับผู้เล่นคนแรกในแผงการโจมตีหลายๆอย่างข้อดีของเซเตียนวิธีการเล่นเราเคยพูดคุยกันมาแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางบอร์ดของบาร์เซโลนาก็เห็นเช่นกัน นะก็เลยพร้อมจะให้โอกาสเซเตียนต่อไปก่อนจุดที่เซเตียนจำเป็นจะต้องปรับปรุงหลังจากนี้ก็คือนะการไปพูดคุยกับนักเตะถึง ความไม่ลงรอยกันเรื่องของสภาพจิตใจ นะเรื่องของ ผลงานต่างๆว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้ตามความคาดหวัง นะครับปัญหาเดียวของเซเตียนตอนนี้เราต่อบอลกันดีแล้ว นะมีไอเดียในการต่อบอลนะมีวิธีการเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นเกือบจะเป็นติกิตาก้าแล้วเหลืออย่างเดียวคือการจบสกอร์การเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายซึ่งตรงจุดนี้ ผมไม่ได้โทษเซเตียน 100% นะครับ โค้ชมีหน้าที่คือบอกนักเตะว่าทำยังไงวิธีการเล่น เล่นลักษณะไหน อยากจะให้นักเตะทำออกมาในรูปแบบใดโค้ชเป็นคนวางโครงคร่าวๆแต่การจะทำได้หรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าแฟนบาร์ซ่าหลายคนจะเข้าใจกันดี ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยบอลมันไปขึ้นอยู่กับเมสซี่คนเดียวต้องให้เมสซี่เป็นคนแบบออกบอลในจังหวะลุ้น 50-50 คนอื่นไม่สามารถทำได้เลยอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เซเตียนเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองเขาเป็นคนพูดเองว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปฝากบอลไว้กับเมสซี่ อันนี้คือสิ่งที่เซเตียนพูดเองแต่นักเตะไม่ทำแบบนั้นหรือทำไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่จะต้องปรับจูนกันนะครับโดยสื่อหลักๆของสเปนเมื่อวานนี้รายงานตรงกันหมดทุกสื่อเลยนะก็เป็นอันชัดเจนว่าเซเตียนจะได้อยู่คุมต่อในเกมนัดสุดท้ายของลาลิก้าที่จะเจอกับอาราเบสนะครับสุดสัปดาห์นี้พอจบเกมกับอาราเบสบาร์เซโลนามีช่วงเวลาประมาณ1สัปดาห์ก่อนจะถึงเกม UEFA Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 กับนาโปลีที่จะเล่นที่คัมนูนะครับโดยแหล่งข่าวบอกว่าบาร์เซโลนา จะใช้ช่วงเวลา 1 สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยที่ได้พักผ่อนเต็มๆก่อนเกม UCL กับนาโปลีเพื่อเป็นการปรับความเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นตัวของเซเตียนตัวของเมสซี่ตัวของนักเตะคนอื่นๆภายในทีมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร นะครับแล้วพอจบ UCL ค่อยมานั่งประเมินอีกครั้งว่าเซเตียนจะยังคงได้ไปต่อในฤดูกาลหน้าหรือไม่คือตอนนี้บอร์ดบริหารไม่มีความคิดนะครับยังไม่มีความคิดที่จะปลดเซเตียนแต่ถ้าเกิดสุดท้าย เป็นเซเตียนที่ยอมแพ้ นะเป็นเซเตียนที่ขอถอนตัวไม่ไปต่อแล้วเลือกที่จะลาออกจากตำแหน่งบอร์ดบริหารก็จะไม่ขัด นะก็คือจะเปิดโอกาสให้เซเตียนเป็นคนตัดสินใจเช่นเดียวกัน ว่าถ้าไม่อยากไปต่อแล้วก็โอเคก็แยกทางกันแต่ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นคือผมว่าฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันไม่ควร นะมันไม่ควรเกิดการปลดโค้ชเลยด้วยซ้ำหรือแย่ที่สุดเนี่ยมันไม่ควรเป็นการปลดโค้ช2ครั้งภายใน1ฤดูกาลนะครับซึ่งเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่คิดแบบนั้นชาวลีซักครับเป็นตำนานของสโมสรบาร์เซโลนาเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะให้เซเตียนได้ทำหน้าที่ต่อไปอย่างน้อยจนกระทั่งจบ UEFA Champions League หรือว่าปิดฤดูกาลนี้ไปก่อน โดยปกติแล้วสโมสรฟุตบอลไม่ควรมีการปลดโค้ชกลางซีซั่นหรือถ้ามันแย่ที่สุดจริงๆเนี่ย เราควรที่จะให้มันจบฤดูกาลไปก่อนถึงค่อยมานั่งพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะไปต่อหรือเปล่า นะครับลีซักก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะมานั่งปลดเซเตียนในช่วงท้ายซีซั่นอีกครั้ง นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยรอดูผลงานใน UEFA Champions League คือถ้าผ่านนาโปลีเข้าไปได้เราจะไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วถ้าเกิดแพ้บาเยิร์นแบบสู้ได้ นะแพ้แบบไม่ได้แบบแพ้น่าเกลียดโดนยิง 4-5 ลูกนะแต่ว่าแบบโหสู้กันแบบสูสีเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากนะแต่ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยผมว่าโอกาสที่เซเตียนจะได้รับการพิจารณาให้ไปต่อ ก็จะมีค่อนข้างสูง นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ ก็ ยังคงอยู่กับเซเตียนคนที่ไม่โอเคกับเซเตียนเนี่ยก็อยากจะให้ปรับความเข้าใจนิดนึงว่าทุกๆอย่าง มันไม่ได้เป็นความผิดของโค้ช แค่คนเดียว ผมให้เซเตียนรับผิดชอบ 60% อีก 40% เนี่ยผมมองไปที่ตัวนักเตะก็จำเป็นจะต้องรับผิดชอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วย ทำไมคุณถึงทำไม่ได้ล่ะ โค้ชอาจจะบอกคุณแล้วแต่ทำไมคุณถึงทำไม่ได้ทำไมคุณถึง ยังโจมตีคู่แข่งไม่ได้ถึงยิงประตูไม่ได้ทำไมต้องไปฝากความหวังไว้ที่ลิโอเนลเมสซี่แค่คนเดียวอันนี้คือสิ่งที่นักเตะภายในทีมจำเป็นจะต้อง ปรับ mindset ต้องจูนความคิดกันใหม่ นะครับเริ่มต้นใหม่นะก็เดี๋ยวรอติดตามดู เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีนักเตะ senior หลายๆคนที่ออกมา โพสต์ในโซเชียลนะครับหนึ่งในนั้นคือหลุยส์ซัวเรสนะก็โพสต์ใน Instagram นะครับซัวเรสบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ย จะต้องลุกขึ้นสู้ ตอนนี้ ต้องยอมรับเลยว่าเราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเราเนี่ยจำเป็นต้องย้อนกลับมามองตัวเองต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดก่อนอื่นเลยเราต้องจบลาลิก้าสเปน ให้เสร็จสิ้นก่อนเนื่องจากยังเหลือเกมกับอาราเบสอีก1นัดหลังจากนั้นเราจะหยุดพัก1สัปดาห์เพื่อกลับมานั่งพูดคุยกันแล้วก็โฟกัสสมาธิไปที่ UEFA Champions League เราจะต่อสู้กันจนถึงเกมนัดสุดท้ายเพื่อให้แฟนๆของเราได้รับความสุขที่พวกเขาสมควรจะได้รับ แล้วก็ลงท้ายด้วย Forza บาร์ซ่า นะครับ ส่วนอาร์ตูโร วิดาลก็ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันวิดาลบอกว่าเมื่อวานนี้มันเป็นวันที่แสนเศร้าเราสูญเสียแชมป์ลีก นะแล้วก็ เล่นไม่ดีแพ้ สโมสรนี้ยังคงเป็นสโมสรที่สวยงามแต่นี่อาจจะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้สวยหรูที่สุดเราทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อ จบเป้าหมายของเราเราคือสโมสรฟุตบอลเราคือสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรที่มีความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะลุยกันต่อ อันนี้คือ2 senior ซัวเรสกับ วีดาลที่ออกมาเหมือนกับ กระตุ้นออกมาปลุกเร้าให้กำลังใจแฟนบอลรวมไปถึงตัวนักเตะด้วยนะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นสัญญาณดีๆว่า อย่างน้อยนักเตะ senior ภายในทีมก็พร้อมที่จะปรับปรุงพร้อมที่จะพัฒนานะแก้ไขจุดอ่อนเพื่อลุยกันต่อใน UCL นะครับ คนที่กลัวว่าบาร์ซ่าแบบโอ้โหเสี่ยงทีมแตกหรือเปล่า นะเสี่ยงที่จะแบบเป็นเหมือน AC มิลานไหมผมก็ยังคงพูดเหมือนเดิมว่ามันยังไม่แย่ขนาดนั้น ยังไม่แย่ขนาดนั้นนะครับคือหลายทีมเนี่ยประสบปัญหามากกว่าแต่ด้วยความที่บาร์ซ่าเป็นสโมสร ความคาดหวังสูง นะครับพอผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยถ้าเป็นทีมอื่น ไม่ได้แชมป์ลีกแค่ปีเดียวเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกกระวนกระวายอะไร นะเราได้แชมป์ลีกมา2สมัยติดต่อกันแล้วมาพลาดในปีนี้ เขาก็ไม่ได้แบบดิ้นรนอะไรแต่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ทำไมแฟนบาร์ซ่าถึงเดือดคือเราพลาดทั้งที่เราเนี่ยเป็นคนกุมชะตาชีวิตของตัวเอง บวกกับรูปเกมที่มันแบบโอ้โหแย่ดูบอลแล้วมันไม่สนุกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้แต่มันก็ทุกอย่างมันเป็นวิถีของโลกฟุตบอลนะครับส่วนอาการของลิโอเนลเมสซี่อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเป็นกังวล นะตอนที่ ยิงฟรีคิก เข้าไปตีเสมอ นะโอซาซูน่าเนี่ยเมสซี่ทำ แสดงอาการแบบเหมือนกับเซ็งอ่ะหมดอารมณ์นะครับตรงจุดนี้คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ นะว่า เมสซี่เป็นอะไรคือดานิเอลเวสครับเมื่อวานนี้เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง กาตาลุญญาเรดิโอสถานีวิทยุของสเปน อาเวสเนี่ย บอกว่า ไม่ต้องวิตกกังวลนะไม่ต้องเป็นกังวลอะไรสาเหตุที่เมสซี่เขาแสดงอาการแบบนั้นเป็นเพราะว่าเมสซี่เนี่ยแค่ต้องการ คว้าชัยชนะร่วมกับสโมสร นะอาเวสบอกว่าเมสซี่เนี่ยคือผู้ที่เกิดมา เพื่อคว้าชัยชนะเมสซี่ไม่ชอบความสูญเสีย แน่นอนเวลาที่เมสซี่แพ้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เขาจะรู้สึกโกรธเขาต้องการที่จะคว้าชัยชนะอยู่เสมอ นะซึ่งมันเป็นแบบเดียวกับตัวผมเลยอาเวสก็บอกว่าเมสซี่ก็เป็นเหมือนกับผมนี่แหละผมอยากจะคว้าชัยชนะอยู่ตลอดเวลา เมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนามานานหลายปีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นรู้สึกผูกพันรู้ดีว่าบาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่ <coughs> อยากจะคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกๆนัด ไม่ต้องวิตกกังวลนี่เป็นอาการปกติ นะที่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้เล่นระดับเมสซี่ อันนี้คือสิ่งที่ดานิเอล เวส ให้สัมภาษณ์นะครับก็ พยายามสื่อไปถึงแฟนบาร์ซ่าบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหาแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเป็นปกติ กับเมสซี่อยู่แล้ว นะครับซึ่งผมก็มองแบบเดียวกัน <coughs> ผมพูดเอาไว้ ตั้งแต่หลังจบเกมแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงคือเมสซี่ก็แค่เซ็งภายในเกมเฉยๆนะครับไม่ได้มีปัญหาถึงขนาดที่ว่าจะทำให้เมสซี่ย้ายทีมหรือเปล่าคงไม่ขนาดนั้น นะอันนี้ก็คือบทสรุปนะเกี่ยวกับสถานการณ์ของสโมสรนะครับสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์ที่มีความสำคัญมากๆนะสำหรับบาร์เซโลนาทุกฝ่ายจะได้มานั่งพูดคุยกันเรามีเวลา จูน มีเวลาปรับความเข้าใจกันเนี่ย1สัปดาห์เต็มๆ นะครับ1สัปดาห์เต็มๆที่ เราจะได้มานั่ง แก้ไข ข้อบกพร่องต่างๆนะก็เชื่อว่า นะผมยังคงเชื่อว่าหลังจากนี้ทุกๆอย่างมันจะ ดีขึ้น นะครับทุกๆอย่างจะดีขึ้นรวมไปถึงการ ปรับความเข้าใจระหว่างตัวของเซเตียนกับนักเตะคนอื่นๆภายในทีมด้วย นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับเลือกเชียร์ทีมนี้แล้วก็ต้องเชียร์ให้สุดต้องไปให้สุดไม่ว่าจะด้วยปัญหา อะไรก็แล้วแต่ นะครับจากนั้นมาดูข่าวซื้อขายกันบ้างนะครับก็ จุดเริ่มต้นของข่าวนี้เนี่ยมาจาก Ladies Sport ครับสื่อของฝรั่งเศสเขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ย นะวางให้แบร์นาโด ซิลวาครับแนวรุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งใน นักเตะที่ต้องการจะดึงตัวเข้ามาเสริมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ นะซึ่งต้นทางมาจากเลดิส แล้วหลังจากนั้นครับทางมุนโดเดปอร์ติโบก็ออกมา confirm ข่าวนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจในตัวแบร์นาโดจริงๆแต่นะเขาบอกว่ามี1ปัจจัย ที่บาร์ซ่า จะดึงตัวแบร์นาโดเข้ามาเสริมทัพนั่นก็คือต้องมีการย้ายออกที่สำคัญ นะต้องมีนักเตะ ที่ ขายได้ราคาย้ายออกไปในตลาดซัมเมอร์นี้เสียก่อนบาร์ซ่าถึงจะมีเงินในการเอาไปซื้อแบร์นาโดซิลวาเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนักเตะมีสัญญาอยู่กับแมนซิตี้ถึงปี 2025 สัญญายาวนะครับคาดว่าค่าตัวไม่น่าต่ำกว่า 60 70 80 ล้านเพราะฉะนั้น การย้ายออกที่สำคัญ ที่มุนโดพูดถึงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงฟิลิเป้คูตินโญ่หรือเปล่าแต่ว่าใน รายของคูตินโญ่เนี่ย เรา ความเข้าใจของเราเนี่ยคือจะเอาเงินจากคูตี้เนี่ยไปใช้ในการซื้อเลาตาโร่ มาร์ติเนสนะครับแล้วจะเอาเงิน แบ่งจากส่วนไหน มาคว้าตัวแบร์นาโดซิลวาอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยังคิดไม่ออกนะแต่สื่อเขาก็รายงานว่าอยู่ ใน list ที่บาร์ซ่าต้องการตัวจริงๆถือว่าเป็นแนวรุกสารพัดประโยชน์นะครับเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกเล่นได้ เล่นปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หรือแม้กระทั่งเล่นเป็นศูนย์หน้าในระบบ 4-3-3 ก็เล่นได้ นะถือว่าอเนกประสงค์มากๆแล้วสื่อบอกว่า จุดที่น่าสนใจ1จุดคือความสัมพันธ์ ระหว่างบาร์เซโลนากับเอเย่นของแบร์นาโดซิลวานะครับเขามีเอเย่นคือจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกสซึ่งบาร์ซ่ามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับจอร์จเมนเดสก็เลยอาจจะใช้ ตรงจุดนี้ นะครับเพื่อ สานต่อ นะในขณะที่อนาคตของฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ สื่อก็รายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ย กำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับหลายๆสโมสรแล้วอาจจะเป็นอาร์เซนอล ที่มีลุ้นคว้าตัวคูตี้ไปร่วมทีมแต่ว่าข่าวกับอาร์เซนอลเนี่ยมันมาจากเดอะซัน ครับมันมาจากเดอะซันนะสื่อที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าความน่าเชื่อถือยังน้อยอยู่ นะก็ยังต้องกรองอยู่แต่ผมเชื่อว่าสุดท้าย คูตี้ก็น่าจะย้ายออก นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเงินค่าตัวจากคูตี้เนี่ยมันสามารถเอาไปทำ อะไรหลายๆอย่างได้นะไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อเลาตาโร่หรือไปใช้ ในดีลอื่นๆนะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่าจะขายคูตี้ออกไป แล้วตัวนักเตะก็คงอยากจะไปสโมสรที่ ให้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย ปิดท้ายที่อองตวนกรีซมันน์นะครับก็กลับมาซ้อมเดี่ยวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะว่ากลับมาก่อนกำหนดด้วยนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าเกมกับนาโปลี นะกรีซมันน์จะพร้อมลงสนามแน่นอน นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะเพราะว่าตลอดอาชีพเนี่ย เจ็บแค่3ครั้ง แล้วเจ็บแต่ละครั้งเนี่ย พักแป๊บเดียวด้วยพักไม่นานนะครับเป็นคนที่มีสภาพร่างกายค่อนข้างฟิตสมบูรณ์ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบาร์ซ่าอย่างน้อยมีกรีซมันน์อยู่ในทีมก็ยังดีกว่า ไม่มีนะครับเผลอๆเกมกับโอซาซูน่าถ้ามีกรีซมันน์เราอาจจะไม่แพ้ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม นะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับหลักๆก็คืออนาคตของเซเตียนนั่นแหละเดี๋ยวตามดูกันต่อนะก็เอาใจช่วยนะครับเข้าใจคนที่อยากให้ปลดเซเตียนด้วยปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแต่คนที่ยังอยากให้อยู่ก็มีแฟนบอลต่างประเทศก็ยัง เสียงแตกเลยนะมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะครับก็ให้กำลังใจสู้กันต่อแฟนๆบาร์ซ่าอย่าเพิ่งหมดลุ้นนะครับใน UCL มันอาจจะดูยากถ้าเกิด เอาฟอร์มไปเปรียบเทียบกับบาเยิร์นไปเปรียบเทียบกับแมนซิตี้แต่ฟุตบอลถ้วยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับแล้วเผลอๆรอบ8ทีมเนี่ยเตะนัดเดียวด้วยนะบอลนัดเดียวอ่ะมันเกิดขึ้นได้หมด นะครับก็ สู้กันต่อไปนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ